สวัสดีครับ ผมนาย Wichai Likitponrak ตำแหน่งครูผู้ช่วย สาขาวิชาเอกชีววิทยา กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ โรงเรียนศรีราจารพิพัฒน์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขตหนึ่ง กรุงเทพมหานคร วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอการจัดทำคลิป ประกอบรายวิชาชีววิทยา สำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ เรื่องธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต เชิญติดตามรับชมได้เลยครับสวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูภูมิใจที่จะนำเสนอ เนื้อหาเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาชีววิทยา อันดับแรก รายวิชาชีววิทยาคืออะไร และทำไมเราจะต้องศึกษาในรายวิชานี้ สิ่งมีชีวิตคืออะไร คุณสมบัติของสิ่งมีชีวิต ที่แตกต่างจากสิ่งไม่มีชีวิตมีอะไรบ้างเราจะได้มาเรียนรู้พร้อมกันในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้เรียนตั้งใจดูนะครับ
ถ้าต้องการรู้เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตต่างๆเหล่านี้ เราก็คงต้องศึกษาจากวิชาชีววิทยา แล้วชีววิทยาคืออะไร ชีววิทยามาจากภาษาอังกฤษว่า biology ซึ่งมีรากศัพท์มาจากภาษากรีกว่า bios หมายถึงสิ่งมีชีวิต และ logos หมายถึงการมีเหตุผลหรือวิทยาศาสตร์ ชีววิทยาจึงหมายถึงการศึกษาทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต เนื่องจากวิทยาศาสตร์เป็นการศึกษาปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในธรรมชาติ และมีการแสวงหาความจริงที่ปรากฏตามเหตุและผล โดยมีการพิสูจน์ในกรณีที่สามารถทดลองให้เห็นได้ ผู้ศึกษาชีววิทยาหรือนักชีววิทยาจึงเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสิ่งมีชีวิต โดยใช้หลักการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ เช่นเดียวกับวิทยาศาสตร์สาขาอื่นๆ ซึ่งทำได้สองแบบคือ วิทยาศาสตร์การค้นพบ หรือ Discovery Science เป็นการค้นหาความจริงจากการสังเกตปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในธรรมชาติ แล้วรวบรวมข้อมูลเพื่อหาความจริงของปรากฏการณ์นั้น และวิทยาศาสตร์การตั้งสมมติฐาน Hypothetical Deduction Science โดยการตั้งสมมติฐานที่น่าจะเป็นคำอธิบายของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วดำเนินการพิสูจน์สมมติฐานที่ตั้งไว้ตามลำดับ ความพยายามในการตอบคำถามและข้อสงสัยเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตรอบๆตัวอยู่ตลอดเวลา เป็นสิ่งยืนยันได้ว่า มนุษย์เรามีความสนใจและศึกษาเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตหรือชีววิทยามาเป็นเวลานานแล้ว และปัจจุบันมีการศึกษาด้านชีววิทยามากขึ้น เพราะชีววิทยาเป็นสิ่งที่อยู่ทั้งในตัวเราและรอบตัวเรา และดูเหมือนว่ายิ่งศึกษามากเท่าไหร่ก็พบว่ามีสิ่งที่เรายังไม่รู้มากมาย นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งมีชีวิตมีความซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะคาดคิด การศึกษาชีววิทยาจึงเป็นเรื่องท้าทาย เพราะมีการค้นพบใหม่ๆ ซึ่งบางครั้งอาจเป็นข้อมูลที่ไม่เคยค้นพบมาก่อน หรือข้อมูลที่เคยคิดว่าเป็นจริง แต่เมื่อมีวิทยาการมากขึ้น กลับมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ นะครับจากคลิปวิดีโอในเรื่องของความหมายที่เกี่ยวข้องกับชีววิทยาไปแล้วครูขอสรุปสั้นๆว่า รายวิชาชีววิทยาหรือ Biology ประกอบด้วยรากศัพท์ภาษาอังกฤษสองคำก็คือคำว่า bios ที่แปลว่าชีวิตและคำว่า logos ที่แปลว่าการศึกษาเรียนรู้ เมื่อนำทั้งสองคำมารวมกันความหมายของรายวิชาชีววิทยาก็คือการศึกษาเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตนั่นเอง ซึ่งการศึกษาในรายวิชาชีววิทยานั้นก็แบ่งแยกย่อยในหลายสาขา อาจารย์ขอยกตัวอย่างง่ายๆนะครับก็คือเรื่องของการศึกษาระบบอวัยวะภายใน ถ้าการศึกษานั้นเราดูเฉพาะโครงสร้างเราเรียกกายวิภาคศาสตร์แต่ถ้าการศึกษานั้นเราศึกษาการทำงานของอวัยวะภายในด้วยเราเรียกว่าสรีรวิทยา ซึ่งแตกต่างกับการศึกษาโครงสร้างภายนอกหรือเราเรียกว่าสันฐานวิทยานั่นเองนี่คือตัวอย่างง่ายๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับรายวิชาชีววิทยาจากนี้คลิปที่จะนำเสนอนักเรียนก็คือ สิ่งมีชีวิต มีลักษณะแตกต่างอย่างไร จากสิ่งไม่มีชีวิตขอให้นักเรียนตั้งใจดูอีกครั้งนะครับ
เมื่อเราเห็นและติดตามดู ก็คงบอกได้ทันทีว่า สิ่งที่ได้เห็นเหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิต ในโลกของเรามีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่รวมกันมากมาย ความหลากหลายของสภาพภูมิอากาศทำให้แต่ละพื้นที่มีสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกัน ถ้าเช่นนั้น เราจะนิยามว่าสิ่งมีชีวิตคืออะไร ถึงแม้ว่านักวิทยาศาสตร์และนักชีววิทยาจะได้รู้จักและศึกษาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตกันมานาน แต่ก็ไม่สามารถที่จะให้คำนิยามของคำว่าสิ่งมีชีวิตให้สมบูรณ์แบบด้วยข้อความสั้นๆได้
ต่อจากนี้จะเป็นการบรรยายประกอบการนำเสนอ สไลด์ เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติของสิ่งมีชีวิต หลังจากที่เราได้รู้จักสิ่งมีชีวิตในลักษณะต่างๆ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะบอกถึงคุณสมบัติที่เหมือนกันระหว่างสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด โดยใช้ แปด คุณสมบัตินี้ ประกอบด้วย หนึ่ง มีโครงสร้างและการทำหน้าที่อย่างเป็นระบบ Specific Organization สอง มีการรักษาสมดุลภายในร่างกาย Homeostasis สาม มีการปรับตัว Adaptation สี่ มีการสืบพันธุ์และการถ่ายทอดทางพันธุกรรม Reproduction and Heredity ห้า มีการเจริญเติบโตและพัฒนารูปร่าง Growth and Development หก มีความต้องการพลังงาน Energy และสามารถสร้างพลังงานได้ เจ็ด มีการรับรู้ต่อสิ่งเร้าที่มากระตุ้น Sensitivity แปด มีปฏิสัมพันธ์ Interaction กับสิ่งแวดล้อม โครงสร้างและการทำหน้าที่อย่างเป็นระบบ Specific Organization ในสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งระดับสูงนั้นจะมีการทำงานประสานกันตั้งแต่ระดับหน่วยย่อย คือภายในเซลล์นะครับ ก็คือออร์แกเนลต่างๆ ตัวอย่างเช่น ไมโตคอนเดรีย คลอโรพลาสต์ ไรโบโซม เมื่อหลายๆ เซลล์ทำงานร่วมกัน เราเรียกว่ากลุ่มเซลล์หรือทิชชู หลังจากนั้นหลายๆ ทิชชูทำงานร่วมกันเราเรียกว่าอวัยวะ ตัวอย่างง่ายๆนะครับ กระเพาะอาหารก็ประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อที่สร้างกรด เนื้อเยื่อที่สร้างเมือกเพื่อปกป้องตัวกระเพาะอาหาร และหลายๆอวัยวะก็มาทำงานร่วมกันเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพ ตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือระบบหายใจ ระบบหายใจก็จะประกอบด้วยปอด หลอดลม เส้นเลือดต่างๆ ที่มาเกี่ยวข้องกับกระบวนการแลกเปลี่ยนก๊าซนั่นเอง คุณสมบัติที่สอง การรักษาสมดุลภายในร่างกาย homeostasis การรักษาสมดุลภายในร่างกาย เช่น การรักษาอุณหภูมิ ความเป็นกรดเบสหรือ พี เอช ความเข้มข้นของสารต่างๆ เพื่อไม่ให้อยู่ในจุดที่เป็นอันตรายต่อเซลล์ ตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนที่สุด ก็คือเมื่ออากาศมีอุณหภูมิสูง ร่างกายจะมีการขับเหงื่อเพื่อลดระดับอุณหภูมิลง หรือลักษณะของการดื่มน้ำในปริมาณมาก ร่างกายก็จะขับน้ำส่วนเกินออกโดยกระบวนการทำงานของไต ในพืชก็มีตัวอย่างง่ายๆ ก็คือการทำงานของปากใบ ในตอนที่มีปริมาณน้ำมากเกินความจำเป็น และมีอุณหภูมิสูง ปากใบก็จะเปิดเพื่อคายน้ำและเป็นการระบายความร้อน ไม่ให้เป็นอันตรายต่อเซลล์พืชนั่นเอง สาม การปรับตัวหรือ adaptation การปรับตัวของสิ่งมีชีวิตเป็นไปเพื่อความอยู่รอดในสิ่งแวดล้อมและสามารถสืบต่อไปยังลูกหลานได้ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะมีการพยายามปรับตัวอยู่เสมอให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการอำพรางตัว การที่มีรูปร่างเพรียวนะครับเพื่อลดแรงต้านของกระแสน้ำในปลา เพื่อให้การว่ายมีประสิทธิภาพมากขึ้น การลดรูปใบจนมีลักษณะคล้ายเข็มของต้นกระบองเพชรเพื่อลดการสูญเสียน้ำนั่นเอง สี่ การสืบพันธุ์และการถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรม reproduction and heredity สิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะต้องมีความสามารถในการสืบพันธุ์ หรือการเพิ่มจำนวนเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ไม่ให้สูญสิ้นไป การสืบพันธุ์แบ่งออกเป็นสองลักษณะคือ หนึ่ง การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ และการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ ถ้าเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ จะต้องมีสองเพศเพื่อผสมไซโกตและพัฒนาต่อเป็นเอมบริโอ ส่วนการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนั้น จะอาศัยตัวต้นแบบเพียงตัวเดียว และเพิ่มจำนวนที่มีลักษณะเช่นเดียวกับตัวต้นแบบนั่นเอง ลักษณะที่สี่ การเจริญเติบโตและพัฒนารูปร่าง growth and development การเจริญเติบโตจากไซโกตเป็นตัวเต็มวัย เซลล์จะมีการเปลี่ยนแปลงคือ หนึ่ง การเพิ่มจำนวนเซลล์หรือ cell division สอง การเพิ่มขนาดของเซลล์และขนาดของร่างกายหรือ growth สาม การเปลี่ยนแปลงเพื่อทำหน้าที่เฉพาะอย่างหรือ cell differentiation และ สี่ การเกิดรูปร่างที่แน่นอนหรือ morphogenesis เราจะสังเกตเห็นง่ายๆจากภาพตัวอย่างผีเสื้อที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างจากไข่ กลายเป็นหนอนผีเสื้อ กลายเป็นดักแด้ และเจริญเป็นตัวเต็มวัย หรือการพัฒนาตัวอ่อนของคน ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปในแต่ละเดือน จนกระทั่งมีอวัยวะครบ สามสิบสอง หรือเราเรียกระยะฟีตัส จนคลอดออกมาเป็นทารกในระยะเวลา เก้า เดือนนั่นเอง ความต้องการพลังงานและสร้างพลังงาน Energy สิ่งมีชีวิต มีความต้องการพลังงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งสารประกอบ เอ ที พี ซึ่งเป็นพลังงานหลักภายในเซลล์ ซึ่งสารประกอบ เอ ที พี นั้นจะต้องผ่านกระบวนการเมตาบอลิซึม ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ แคตาบอลิซึม หรือกระบวนการสลาย กับ แอนนาบอลิซึม หรือกระบวนการสร้าง ตัวอย่างง่ายๆของกระบวนการสลายก็คือการหายใจ เป็นการสลายสารอาหารให้ได้พลังงาน ส่วนการสร้างนั้นที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง พืชสามารถดึงพลังงานแสงมาสร้างหรือเก็บไว้ในรูปแบบพลังงานเคมีในสารประกอบน้ำตาลนั่นเอง การรับรู้สิ่งเร้าที่มากระตุ้นหรือ sensitivity สิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะต้องสามารถรับรู้สิ่งเร้าที่มากระตุ้นจากสิ่งแวดล้อมได้ เพื่อการปรับตัวอยู่รอดอย่างเหมาะสม ตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนที่สุดคือสัตว์ สัตว์มักจะมีระบบประสาทที่ตอบสนองอย่างรวดเร็วต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม หรือการรับรู้สิ่งเร้ามากระตุ้นนั่นเอง จะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ได้อย่างชัดเจน ตัวอย่างเช่น เมื่อเราผ่านห้องน้ำที่มีกลิ่นเหม็นมากๆ เราก็จะเอามือปิดจมูกทันที หรือการที่ฝุ่นผงพัดเข้าลูกตาเราก็จะกระพริบตาทันทีนั่นเอง ส่วนพืชนั้นจะมีการรับรู้และตอบสนองต่อสิ่งเร้าอย่างช้าๆ ตัวอย่างง่ายๆก็คือรากของพืชจะตอบสนองตามแรงโน้มถ่วงโลก ส่วนยอดของพืชนั้น จะตอบสนองต่อแสงเพื่อกระบวนการสังเคราะห์แสงนั่นเอง ปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมหรือ interaction สิ่งมีชีวิตมีลักษณะที่เป็นระบบเปิดหรือ open system ซึ่งมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมได้ตลอดเวลา โดยมีการรับพลังงานของสารอาหารเข้าสู่ร่างกายและขับถ่ายของเสียออกสู่สิ่งแวดล้อม รวมทั้งมีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตอื่นในรูปแบบต่างๆ ตัวอย่างเช่น แบคทีเรียไรโซเบียมในปมรากถั่วก็จะอยู่แบบพึ่งพาหรือซิมไบโอซิส การ เก็บน้ำหวานของแมลง ก็จะได้ประโยชน์ร่วมกัน เพราะตัวแมลงเองก็จะเป็นตัวช่วยผสมเกสร ส่วนดอกไม้ก็จะได้ให้น้ำหวานแก่แมลง ซึ่งเป็นอาหารของแมลงนั่นเอง หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาความหมาย ความสำคัญ และคุณสมบัติต่างๆของสิ่งมีชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครูก็หวังว่านักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการเรียนรู้ในรายวิชาชีววิทยาอย่างมีความหมายมากขึ้นนะครับ หลังจากนี้ เราจะได้เรียนเกี่ยวกับ คุณสมบัติที่มีความเฉพาะเจาะจง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบการทำงานของอวัยวะ เรื่องของพันธุศาสตร์ เรื่องของวิวัฒนาการ เรื่องของระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อม ดังนั้น ความรู้พื้นฐานเหล่านี้จะช่วยนักเรียนให้เข้าใจ และมีความ สนใจความตั้งใจในการศึกษาชีววิทยามากขึ้น วันนี้ครูก็ขอจบการนำเสนอ บทเรียนธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ